โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ ตุ๊กตาซูเปอร์ฮีโร่นะ ใช้ชื่อว่า Avengers Infinity War นะครับ ชุดนี้มาเหมือนกับแบบชุดที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะ ที่ว่าเป็น Justice League เหมือนกันเลยเพียงแต่ต่างกันที่แค่ขนาดไซส์ใหญ่กว่าเท่านั้นเอง ชุดนี้หามาได้แค่ 6 แบบเท่านั้นนะครับ ขาดไปอยู่หลายตัวเลยอย่างทอแล้วก็ฮักเนี่ยนะ ชุดนี้ก็เหมือนกับแบบแรกเลยนะ ทั้งผ้าคลุมนี่ก็ยังใช้กาวติดแบบลวกๆเอานะ เนื้อวัสดุพลาสติกก็เหมือนกัน เพียงแต่ต่างกันก็แค่ตัวใหญ่กว่าเท่านั้นเอง ครับ ดัดได้แต่แขน ดัดได้แต่แขนเท่านั้นเอง ส่วนขานี่ดัดไม่ได้ หัวหมุนได้อยู่นะ ชุดนี้ ยังหมุนได้อยู่ เป็นเนื้อวัสดุพลาสติกเบา อ่ะ มาดู แบบที่2กันบ้าง แบบที่2นี่ก็จะเหมือนกับแบทแมนนะ แบทแมนที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับ ชุดก่อนเลยเหมือนกันเด๊ะ ต่างกันแค่ขนาดไซส์ใหญ่กว่าเท่านั้นเอง ส่วนผ้าคลุมก็เหมือนกับลักษณะ แบบชุดเล็กเลยนะ ใช้กาวติดเอาลวกๆเลย ขยับได้แต่แขนเหมือนกันครับ แล้วก็หัวหมุนได้ ชุดนี้ก็มีไฟมาให้เหมือนกับตัวเล็กเลย ชุดนี้เหมือนเดิมหมดนะครับ เหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลย แต่ต่างกันแค่ขนาดใหญ่กว่าเท่านั้นเอง ขาก็ขยับไม่ได้ มาดูแบบที่3กันบ้าง แบบที่3นี่ก็จะเป็นไอรอนแมน เหมือนกับหุ่นตัวเล็กเป๊ะเลยครับ ชุดนี้เหมือนกับหุ่นตัวเล็กเลย คือตัวใหญ่ก็น่าจะทำให้ขามันขยับได้นะ แต่นี่ขาขยับไม่ได้เลย อ้าวหัวขยับใช่ใช่คือไอรอนแมนหัวขยับไม่ได้ ลืมไป มีไฟมาให้ทุกตัวครับ ก็ขยับได้แค่แขนเท่านั้นเองนะ อย่างน้อยทำมาตัวใหญ่ๆ อย่างนี้ก็น่าจะขยับขาได้บ้างนะ แต่นี่ไม่ได้เลย อ่ะ มาดูแบบที่4กันแล้วครับ แบบที่4นี่ก็จะเป็นกัปตันอเมริกานะ เหมือนกับชุดตัวเล็กเลย เหมือนกันเป๊ะ ทั้งสกรีนลายเหมือนกันหมดทุกอย่างครับ อ่ะ โล่ก็มีมาให้นะ ใส่ที่แขนได้นะครับ แขนไหนก็ได้นะ เอ้า โอ้ ตรงนี้ เดี๋ยว ตรงนี้ประกบไม่แน่น อ่ะ ใส่ทาง ซ้ายดีกว่า เพราะว่า ทางขวาประกบไม่แน่น มีไฟมาให้ทุกตัวนะครับ สวิตช์อยู่ด้านหลังนะ ตรงเอวด้านหลัง ขาขยับไม่ได้นี่แหละหัวก็ขยับไม่ได้เหมือนไอรอนแมนเลยชุดนี้ อย่างน้อยก็ทำมาตัวใหญ่ๆก็น่าจะขยับขาให้ได้บ้างนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแบบที่5กันแล้วแบบที่5นี้ก็จะเป็นBlack Panther Black Panther นี้มาลักษณะเดียวกับ ของตัวเล็กเลย แบบเดียวกันทั้ง body ลวดลายเหมือนกันเด๊ะ หัวขยับได้หมุนได้รอบทิศทางครับ ต่างกับไอรอนแมนและกัปตันอเมริกานะที่ หัวหมุนไม่ได้ แต่ขาที่ขยับไม่ได้อ่ะแต่มีสวิตช์ เปิดไฟเหมือนกันครับชุดนี้ เปิดไฟได้เหมือนกันเลยนะ แต่ขยับได้แค่แขนเองอ่ะ เหมือนกับหุ่นตัวเล็กเป๊ะเลยนะ เหมือนกันเป๊ะ อ่ะมาดูแบบสุดท้ายกันแล้วก็คือสไปเดอร์แมน แบบเดียวกันเลยครับลวดลายก็อันเดียวกันนะเพียงแต่ต่างกันแค่ขนาดไซส์เท่านั้นเอง หัวหมุนได้รอบเหมือน Black Panther นะเพราะว่า body แบบเดียวกันเลย ชุดนี้ก็ paint มาให้แต่ด้านหน้านะคือข้างหลังไม่ได้ paint มาให้ด้วยไหน ลองกดสวิตช์หน่อยสวิตช์ติดชุดก่อนนี้ไม่ติดนะแต่ชุดนี้ติด ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะชุดนี้ไปหาดูได้ มาแบบตัวใหญ่ แต่ทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะเลย อ่ะคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ